ลุยนายอำเภอลาบราดอร์
ตอนระวังมิจฉาชีพหลอกให้รวยได้ในพริบตา
ว้าวน่าสนุก พ่อครับ ไปขี่นั่นกันแล้วซื้อนี่ เอากับนี่ด้วย
เงินเราหมดแล้ว ไว้คราวหน้านะ
โอ้ <laughs> คุณตัวนิ่มค่ะอยากได้งานที่บริษัทเราไหมงานง่ายและได้เงินเยอะ
ว้าวดีขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> แน่นอนได้เงินเยอะขนาดเล่นที่นี่ได้ทั้งวัน
ว้าว ว้าว ผมอยากสมัครผมด้วยผมด้วย
ได้เลยได้เลยตามมาเลย
เยี่ยม
โชคดีนะที่รัก
ว้าว
พ่อของเราหายตัวไป พวกเขาไปทำงานแต่เราติดต่อพวกเขาไม่ได้ ทำยังไงดี
ไม่ต้องห่วงเราช่วยตามหาเอง
นั่นจะต้องเป็นกับดักแน่นอนการหลอกว่ารวยทางลัด
อะไรนะหลอกลวงเหรอ
เจอพวกเขาแล้วอยู่บนเกาะห่างไกล
ถ้างั้นไปกันเถอะ
ฮะ อยู่นั่นไง
ค้นหาให้ทั่ว มีถ้ำอยู่ตรงนั้นน่ะ
ผมจะไปตรวจดู เอ๊ะเอ๊ะ
ลูลู
นั่นมันลูลูยักษ์
ปาปิยองส่งเกี๊ยวน้อยไปตรวจสอบดูก่อนนะ
รับทราบ เกี๊ยวน้อยลุยตันตัน
เอ๊ะ โอ้
เอ๊ะ ตันตัน
หิวจังเลย
เลิกไปทำงาน
โอ้
เป็นแผนของแอนเทลอีกแล้ว
พวกพ่ออยู่ในอันตรายเราต้องไปช่วยพวกเขา แต่ก่อนอื่นล่อลูลูออกไปก่อน เฮ้ย
ลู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 
โย
ลูลู
พ่อกระต่ายคุณโอเคไหม
ผมหิวมากเลย นายอำเภอลาบราดอร์
อ๋อฮะทำไมตำรวจอยู่ที่นี่
ไม่ต้องห่วงเรามาช่วยคุณแล้ว แอนเทลยอมแพ้เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีวันหรอกนะ ลุย
แค่สองตัวหยุดเราไม่ได้หรอก
เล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 
ไปแอบก่อน
โอเค ลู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  ลูลู ลูลู
เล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 
จับพวกเขา
เฮ้ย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 
วิ่ง ปีนขึ้นไป
ตำรวจก็ไม่เท่าไหร่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อากิล่า
ลูลูเด็กดี
พร้อมนะ ไป
ลูลู
โอ้ไม่นะ
หยุดอยู่ตรงนั้น ตามไป
แอนเทลเธอหนีไม่พ้นหรอก
บาย
เดี๋ยวระวัง
เฮ้ย เฮ้ยจ้าจ้า
เฮ้ย
จับดรแอนเทลไม่ได้หรอกเบล พังแล้วไม่นะ ช่วยด้วย
แอนเทลเธอต้องมากับเรา
อร่อยจัง ฉันจะไม่ยอมโดนหลอกอีกแล้ว
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์ เด็กๆ หลายอย่างต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อผลลัพธ์ที่ดี คนไม่ดีมักหลอกคนที่อยากได้อะไรง่ายๆ เธอควรจะระวัง อย่าประมาท และอย่าปล่อยให้พวกเขาหลอกได้นะ